真実はいつも一つ。はいแปลว่าอะไรเอ่ย มาจากเรื่องอะไรกันนะ ทุกคนรู้ไหมคะ ไม่น่าจะมีใครไม่รู้เนาะให้ต่อให้คนที่ไม่เคยฟังเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นก็น่าจะพอเดาได้นะ ใบ้ให้ว่าคำตอบอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยแหละ
せーの、でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
สวัสดีค่ะ皆さんこんにちははいชื่อเซียนะคะเนาะวันนี้มาแนะนำคลาสเรียนภาษาญี่ปุ่นจากมังงะและอนิเมะค่ะเนาะก็คลาสนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะเนาะที่ได้รับ feedback ที่ดีจากรุ่นแรกมานะบอกว่าเนี่ยมิน่าล่ะถึงได้ดูอนิเมะไม่รู้เรื่องเนาะมิน่าถึงได้ฟังภาษาญี่ปุ่นในซีรีส์ไม่รู้เรื่องเอ้าแล้วมันเพราะอะไรนะคะนั่นก็เพราะเป็นเพราะว่าภาษาที่เราเรียนในหนังสือมาเนาะมินนาโนนิฮงโกทุกคนรู้จักดีนะคะก็ มันไม่เหมือนกับที่เขาคุยกันจริงๆในอนิเมะหรือว่าในซีรีส์นั่นเองเนาะมันมีเรื่องของการกร่อนภาษา มีเรื่องของสแลงอะไรแบบนี้นะคะเนาะซึ่งเราได้รวบรวมสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาในคลาสของเราในครั้งนี้เนาะแล้วก็จะมีตัวอย่างจากการ์ตูนจากอนิเมะแล้วก็มังงะหลายๆเรื่องมา ที่ทุกคนรู้จักกันดีเนาะมาให้ได้สนุกด้วยกันในคลาสเรียนนั่นเองนะคะเนาะก็คลาสนี้เป็นคลาสทั้งหมดสามสิบชั่วโมงนะคะโดยที่เราจะเรียนกันทุกวันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปเนาะคลาสเรียนของเราจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะคะไปจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะทั้งหมด สามสิบ ชั่วโมงค่ะเนาะโดยที่ผู้ที่สนใจสมัครเข้ามาเรียนนะคะเนาะเป็นคนที่ระบุเอาไว้ว่าอย่างน้อยต้องจบมินนะเล่มสี่เนี่ยแหละนะคะมินนะสี่เล่มหรือ เอ็น สี่ เป็นต้นไปเนาะคนที่เรียน เอ็น สาม แล้วก็ยังสนุกได้นะเพราะว่ามันยังมีไวยากรณ์มีคำศัพท์ที่ปรากฏใน เอ็น สาม หรือแม้กระทั่ง เอ็น สอง อะไรอย่างนี้โผล่มาในการ์ตูนในซีรีส์หรือมังงะที่เราจะเอามาเป็นตัวอย่างหรือว่าเอามาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสค่ะ
อาจารย์คะ แล้วสำหรับเนื้อหาของคอร์สนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเนื้อหาเลยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของภาษาที่ปรากฏอยู่ในการ์ตูนมังงะอนิเมะ แบบที่มีความหลากหลายค่ะเพราะว่าเราพยายามเลือกเอาจากหลายๆประเภทมาเนาะเพราะว่าความสนใจของนักเรียนก็น่าจะไม่เหมือนกันใช่ไหมนะคะและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากการ์ตูนหรือมังงะและอนิเมะคนละประเภทเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปค่ะนะคะเนาะในการ์ตูนก็จะมีเรื่องดังๆที่ทุกคนรู้จักกันดีเนาะแถวๆนี้ก็มีนะคะเนาะโคนันอะไรแบบนี้หรือว่าอ่ะคิเมทโนยาบะเนาะก็เราก็จะติดติดพ่วงๆไปในเรื่องนี้เหมือนกันนะหรือว่าการ์ตูนที่ค่อนข้างจะเก่าหน่อยอย่างเช่น Spirit Away ก็มาปรากฏอยู่ในคลาสของเราด้วยนะคะเนาะเราก็จะมีเรื่องของ คำแสลงที่ภาษาวัยรุ่นเนาะซึ่งมันปรากฏอยู่แล้วในในภาษาพูดของตัวละครนะคะการกร่อนการย่อของภาษาต่างๆว่าแบบอืมなければなりませんยาวจังเลยไอ้คำว่าต้องเนี่ยก็จะเหลือแค่นักเขียอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ยังมีการกร่อนอื่นๆอีกเยอะเลยที่พอเราได้เรียนก็จะแบบอ่ามันมาอย่างนี้นี่เองนะคะเนาะและนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของสำนวนคำศัพท์เนาะหรือแม้แต่พวกคำประกอบฉากทั้งหลายนะที่เราเจอภาษาไทยจะเป็นขวับคว้างผางฉางชิงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วจริงๆแล้วในต้นฉบับจริงๆมันคืออะไรแล้วมันให้ความหมายอะไรนอกจากแค่เสียงประกอบฉากไหมเนาะซึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยเราหาไม่ได้จากในเวอร์ชันที่แปลเป็นภาษาไทยนะนะคะเนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของอักษรคันจิเนาะอันนี้ถ้าเห็นชื่อเซียนี่ไม่พ้นคันจินะคะก็จะมีเรื่องอักษรคันจิด้วยค่ะว่าแบบอาทิตย์ปรากฏอยู่ในชื่อท่าพิเศษของตัวละครหรือแม้แต่ในชื่อของตัวละครเองก็ตามว่า มันแฝงความหมายหรือแฝงนัยยะอะไรเอาไว้หรือเปล่านะคะเนาะนอกจากนั้นก็จะมีภาษาที่น่าสนใจอื่นๆค่ะเช่นเรื่องของ คันไซเบงเนาะโดยที่เรื่องนี้เนี่ยครั้งนี้เราก็ยังเลือกมาในเรื่องของเกียวโตเบงเนาะเกียวโตเบงนะคะเป็นภาษาของทางเกียวโตก็จะฟังดูผู้ดีเนี่ยแล้วก็มีภาษาของวัยรุ่นใช่ไหมคะภาษาในที่ทำงานเนาะภาษาลุงก็มีเหมือนกันนะคะเนาะนิดๆหน่อยๆเนาะภาษาสุภาพค่ะเนาะเรียนภาษาญี่ปุ่นหนีไม่พ้นเรื่องภาษาสุภาพและยังมีอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะเนาะภาษาที่มีลักษณะของความเป็นผู้ชายลักษณะของความเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้ที่ปรากฏอยู่ในการ์ตูนและอนิเมะที่มีความหลากหลายค่ะ
อาจารย์คะแล้วสำหรับจุดเด่นของคอร์สนี้ล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
เอก็อันดับแรกเลยค่ะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงว่านอกจากจะเป็นอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นเนาะนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนักแปลไปด้วยค่ะก่อนหน้านี้ก็แปลนิยายนะคะแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแปลการ์ตูนบ้างนะคะทีนี้ระหว่างที่เราแปลเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวต้นฉบับที่เราแปลภาษาญี่ปุ่นกับผลงานที่สุดท้ายตอนที่มันตีพิมพ์มาเป็นภาษาไทยซึ่งผ่านการตบปุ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 บจนกระทั่งมันกลายเป็นภาษาไทยจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันหายไปค่ะคือต่อให้เราพยายามพยายามพยายามให้มันถูกต้องที่สุดใจความครบถ้วนที่สุดนัยยะครบที่สุดแต่มันก็จะยังมีอะไรบางอย่างที่ที่มันตกหล่นหรือว่าถูกทอนออกไปในขั้นตอนที่มันกลายไปเป็นภาษาไทยนะคะเนาะอย่างเช่นการทำให้มันเข้ากับอรรถรสของคนไทยเนาะบางทีมุกบางอย่างที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะคนไทยก็ไม่ขำไงนะคะเพราะงั้นเราก็ต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเนาะหรือแม้แต่พวกคำประกอบฉากพอเป็นภาษาไทยมันก็อย่างที่เมื่อกี้บอกขวับคว้างผางฉางอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็จะเป็นแค่เรื่องของเสียงแต่ว่าต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นจริงๆแล้วบางคำเนี่ยมันก็ มีอย่างอื่นเนาะมีนัยยะมีความรู้สึกบางอย่างที่มันแฝงอยู่ในนั้นนะคะเนาะเพราะงั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้เนาะเนี่ยจบมินะซีเล่มละผ่าน เอ็น สี่ แล้วนะคะการ์ตูนมังงะอนิเมะหรือแม้แต่ซีรีส์ก็ตามเนาะก็อยากให้ดูเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นค่ะนะคะเกมอะไรแบบนี้เล่นภาษาญี่ปุ่นได้แล้วไม่เป็นไรหรอกอาจจะแบบเหนื่อยบ้างนิดนึงในเรื่องของการหาคำศัพท์เนาะแต่ว่ามันได้อะไรเยอะมากค่ะนะคะเนาะเพราะงั้น นอกจากเรื่องของภาษาที่ต้นฉบับหรือเนื้ออรรถรสแบบต้นฉบับจริงๆเนี่ยที่เราจะได้จากการ์ตูนนั้นๆนะคะเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นภาษาที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ซึ่งอ่ะอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า character บาง character ก็จะมีความประหลาดของเขาเนาะนะคะ ก็จะมีภาษาประหลาดประหลาดของเขาอยู่ แต่ว่าถ้า เราเรียนรู้เนาะจาก character ที่มันเป็นแบบตัวละครนักเรียนหรือว่าเป็นวัยรุ่นทั่วไปก็จะได้ภาษาที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องใช้งานนะคะเนาะภาษาที่เราเรียนในหนังสือเนี่ยเราไปคุยกับคนญี่ปุ่นสิเขาก็จะบอกว่าไม่ไม่ไม่พูดแบบนี้เนาะหรือบางทีก็แบบว่าใช้ภาษายากจังเลยเนาะอุ้ยภาษาสวยจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะซึ่งเหมือนภาษาไทยอ่ะถ้าปกติเราพูดเอาจริงๆ ภาษาไทยที่เราพูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ภาษาในหนังสือเรียนใช่ไหมเนาะไม่ใช่ภาษาที่แบบ อย่างไรก็ได้ค่ะ ไม่เราไม่พูดนะคะเนาะก็เหมือนกัน เพราะงั้นภาษาพูดของคนญี่ปุ่นที่ปรากฏอยู่ในมังงะหรืออนิเมะเนี่ยค่ะก็จะเป็นธรรมชาติมากกว่า ตัวอนิเมะมังงะเนี่ยมันเป็นหนังสือหรือเป็นสื่อที่ เราสามารถสัมผัสได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อเนาะใช่ไหมคะไม่เหมือนหนังสือเรียนเนาะเปิดสามหน้าหลับครดอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพราะงั้นถ้าหากว่าเราเรียนรู้เราสังเกตสักหน่อยหนึ่งอะวิธีการใช้ภาษาวิธีการใช้คำศัพท์ มันจะกลายเป็นสื่อการเรียนที่ดีมาก เพราะว่าเราอยู่กับมันได้ไม่เบื่อใช่ไหมอ่ะแล้วแบบต่อไปอะไรนะต่อไปอะไรนะนะคะเราจะมีความอยากรู้ในคลาสต่อๆไปมากขึ้นนะในในบทต่อๆไปมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะเนาะเพราะงั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการเรียนนะคะเนาะถ้างั้นถ้าเรามาได้ได้เรียนในคลาสนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้พวกภาษาต่างๆ เหล่านี้ค่ะที่ตัวละครมันสื่อมาหรือสำนวนที่สื่อมาว่าอ่ะที่เราเคยเรียนมาเป็นแบบนี้นะ พอเขาไปพูดจริงๆเขาออกเสียงมาประมาณนี้ ซึ่งมันไม่เหมือนกับที่เราเคยฝึกออกเสียงในคลาสเรียนนะอ่ะเพราะงั้นเวลาที่เราจะพูดเนี่ยอ๋อเป็นธรรมชาติคืออย่างนี้นี่เองอ่ะเพราะงั้นถ้าเราได้ยินคำนี้สำนวนนี้อ่ามันคือไวยากรณ์นี้เราเรียนมาแล้ว ไม่ใช่ไม่เคยเรียนนะคะ เพียงแต่ว่าไม่คุ้นเคยเท่านั้นเอง อืมเนาะนอกเหนือจากนั้นก็ การที่เราเรียนรู้จากการ์ตูนนะคะ หรือแม้แต่มังงะอนิเมะหรืออะไรก็ตามที่มันมีความเป็นญี่ปุ่นจ๋าอยู่ในนั้นน่ะเนาะนอกจากภาษาเนี่ยค่ะ เราได้เรียนรู้เรื่องความคิดใช่ไหมเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมนะคะ เรียนรู้เรื่องของ บรรยากาศสังคมหลาย ๆ อย่างที่ปรากฏอยู่ในเรื่องเนาะเราได้เรียนรู้อะไรมากกว่าแค่เรื่องของภาษา ซึ่งการใช้ภาษาให้ถูกต้องให้สื่อสารได้อย่างราบรื่นจริง ๆ เนี่ยเราไม่สามารถเรียนรู้ได้แค่ภาษานะ เราควรจะรู้วัฒนธรรมรู้ความคิดของคนชาตินั้นๆด้วยนะคะ ถึงจะสามารถสื่อสารได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะให้นะยกตัวอย่างนะคะเนาะยกตัวอย่างเช่นคำที่ทุกคนคิดว่าตัวเองรู้จักดีแน่นอนเนาะโดคิโดคิเนี่ยไม่ใช่โทคิโดคินะคะโดคิโดคิเนี่ยที่แบบโดคิโดคิเนาะเวลาที่เราเจอคนที่ชอบอะนะคะเนาะหรือว่าเจออะไรที่แบบเรากำลังเป็นติ่งสิ่งนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะมีความแบบตื่นเต้นใช่ไหมเราจะมีความแบบโดคิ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 นะคะเนาะแต่ว่าถ้าเราไปดูในต้นฉบับเนี่ยเราจะเจอสถานการณ์อื่น ที่เจอคำว่าโดคิโดคิขึ้นมาอีก อ่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันไม่ได้มีความหมายของความแค่ตื่นเต้นเวลาที่เราเจอสิ่งที่ชอบเท่านั้นสิ อืมมันยังมีความหมายอื่นๆอีกค่ะนะคะยังมีใช้คำว่าโดคิโดคิในสถานการณ์อื่นๆอีกเนาะตกใจก็ใช้ได้นะกลัวก็ใช้ได้นะคะเนาะเพราะงั้นอะไรแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่ไปเจอลักษณะการใช้งานจริงเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยอืมเนาะเราก็จะรับรู้แค่สิ่งที่อ่ะเราพอจำได้เคยผ่านตามาเฉยๆค่ะนะคะนอกจากนั้น คลาสนี้เนี่ยเรามีการเลือกการ์ตูนหลายๆแนวเนาะนะคะทั้งมังงะทั้งอนิเมะมาหลายแนวเลยนะคะเราจะได้ลักษณะการใช้ภาษาที่กว้างค่ะเนาะได้ความรู้คำศัพท์คันจินะคะแล้วก็วิธีการใช้ภาษาที่หลากหลายที่เราจะได้ไปเจอในการ์ตูนเรื่องอื่นๆที่เราจะไปตามเสพต่อไปค่ะนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยคือเรามีกิจกรรมท้ายคลาสจริงๆจะว่าท้ายคลาสไหมมันก็มันก็เริ่มมาตั้งแต่กลางๆคลาสนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องเตรียมตัวค่ะนะคะมันคือกิจกรรมพากย์เสียงนั่นเองเนาะคนที่เป็นสายอนิเมะเนี่ยมันต้องแบบมีความอาโคกาเระไหมมีความ ใฝ่ฝันถึงเรื่องของแบบเซยูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบโอ้พี่นักพากย์คนนี้หน้าเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่เสียงดีจังเลยเนาะหรือบางคนเคยเห็นหน้าแล้วในแบบในสื่อของญี่ปุ่นก็แบบอู้ดูดีจุงอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพราะงั้น มาลองกันดูไหมเนาะมาลองกันดูว่าเนี่ยเราจะเลือกสักซีนหนึ่งที่เราชอบมานะคะเสร็จแล้วก็ตัดเสียงออกให้หมดเลยนะเราจะมาลองแต่งบทพูดของเรากันเองนะคะเนาะโดยที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นยังไงเราต้องเราต้องเอาพุทบ้างเนาะเราก็จะแต่งบทพูดเองค่ะเสร็จแล้วก็ แบ่งบทกันในกลุ่มของเราเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็มาพากย์เสียง แบบอาจจะไม่ได้แบบเป็นจริงเป็นจังแบบที่สามารถออกสื่ออะไรได้มากมายแต่ว่ามาลองดูค่ะว่าเนี่ยเออเราต้องมาแต่งบทให้มันพอดีกับการพังงาพังงาปากของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ให้มันสื่อสารกันได้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาจนจบภายในซีนนั้นน่ะ เนาะมันก็เป็น challenge เนาะนะคะแต่มันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกนะเราต้องมาลองดัดเสียงあれはなんだしょう <laughs> なんだとねお前はもう飲んでいるอะไรประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็มาลองดูนะเราจะได้แต่งบทประหลาดประหลาดให้ตัวละครที่เราชอบพูดก็ได้นะคะเนาะก็อยากให้ทุกคนมาลองสนุกกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยสื่อที่สนุกสนานด้วยกันนะคะ แล้วสำหรับคนที่สนใจนะคะเนาะหรือว่าอยากจะลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเนาะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่ ไลน์ at OJSAT Thailand นะคะอย่าลืมตัว at ด้วยนะเนาะและนอกจากนั้นก็มี Facebook นะคะเนาะ inbox มาที่ school dot ojz นะคะเนาะแล้วก็มี Twitter เนาะก็จะเป็น at OJSAT School เนี่ยแล้วก็ Instagram ก็มีเหมือนกันเนาะนะคะก็จะเป็น OJSAT Thailand Official ค่ะนะคะเนาะลองสอบถามกันมาดูก่อนนะคะเนาะบางคนอาจจะแบบว่าไม่มั่นใจจะไปพากย์เสียงไม่เป็นไรเนาะมาสนุกสนานด้วยกันนะเราไม่ได้จะไปแข่งอะไรกันมากมายนะคะเนาะแต่ว่าก็จะได้เรียนรู้อะไรที่ทำให้เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะเข้าไปสู่สิ่งที่เราชอบนะการ์ตูนอนิเมะเข้าไปอีกขั้นหนึ่งมากขึ้นค่ะでは皆さん、日本語のアニメ、漫画で日本語のお勉強を一緒に楽しみましょう。はい、ではまた教室でね。แล้วเจอกันในคลาสเรียนค่ะ บ๊ายบาย。